ไทยอะแบบนี้ให้หนูแบบหนูแบบดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นความฝันของหนูจริงๆที่แบบอยากเข้าไปกราบพระแก้ว
ทำไมถึงไม่มากราบพระแก้วในช่วงวันวันที่เราวันหยุดทั่วๆไปนะ
คือน้องนุ่นเก็บเงินก็น้องนุ่นก็เก็บเงินไว้ใช้ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นค่ะพี่ๆก็คือน้องนุ่นก็แบบเก็บเงินไว้ใช้ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนั่นแหละค่ะก็คือยังไม่มีโอกาสที่จะวันเลยแล้วก็บอกเพื่อนร่วมงานทุกคนพรุ่งนี้วันหยุดฉันจะไปกันกราบวัดพระแก้วจริงๆแล้วนะอะไรประมาณนี้แบบครับ
อันนี้น้องนุ่นเคยเห็นไหมน้องนุ่น ฝั่งนี้
เคยเห็นแต่ไม่รู้ว่า
<laughs> อันนี้คือกระทรวงกลาโหมเลยนะ นี่ตรงไปนี่ก็จะเป็นเสาชิงช้าวันหน้าพี่จะพาเข้าไป
จริงเหรอ
เป็นเสาชิงช้าแล้วก็จะเป็นวัดนะวัดวัดสุทัศน์เนาะ วัดสุทัศน์แล้วก็จะมีลานลานคนเมืองลานผู้ว่ากรุงเทพมหานครสวยนะตรงเนี้ย ตรงนี้สวยถ้าเราไป เนี่ยตรงนี้จะเป็นเสาชิงช้า สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวโบจะพาน้องนุ่นเข้าไปในวัดพระแก้วนะครับน้องนุ่นสวัสดี
สวัสดีค่ะสบายดีทุกคนเด้อสวัสดี เอฟ ซี ไอโบเด้อจ้าวันนี้น้องนุ่นก็จะได้เข้าไปวัดพระแก้วได้สมใจอะเนาะ คือแบบฝันมานานอะจริงตั้งแต่ตอนสมัยเรียนอะคือแบบคือแบบคุยกับเพื่อนๆว่าถ้าจะไปประเทศไทยอะคือแบบอยากไปเห็นวัดพระแก้วด้วยตัวจริงอะไรประมาณเนี้ย
เอาตอนนี้เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยบอกเพื่อนๆหน่อย
เพื่อนๆทุกคนที่อยู่สปปลาวนะคะที่เราเรียนด้วยกันนะก็คือพวกเราคุยกันว่าถ้าแบบได้ไปประเทศไทยเราจะได้ไปวัดพระแก้วแบบอยากไปกราบวัดพระแก้วด้วยตัวจริงคือวันนี้น้องนุ่นได้มาเจอแล้วจ้าแต่คือแบบแต่ยังไม่เจอแต่ยังกำลังจะเข้าไปค่ะพี่ๆมาดูกันว่าจะเป็นยังไงคือแบบตื่นเต้นมากตอนนี้
เอา ย่างไปทางหน้าน้อง ย่างไปทางหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ได้พบพ่อแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อแล้วก็ อ่าเห็นความรู้สึกของน้องนุ่นสาวลาวว่า น้องนุ่นสาวลาวจะอ่ามีความดีใจและปลาบปลื้มขนาดใดนะครับเมื่อได้เห็นองค์พระแก้วมรกตนะฮะองค์พระแก้วที่อ่าหลายๆคนนะฝั่งลาวเขาอยากกราบนะฮะหรือว่าอยากมาเห็นนะฮะ อ่าครั้งแรกในชีวิตนะเพื่อเป็นอ่า ความปลาบปลื้มและสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ ฝั่งนี้โดดเด่นเป็นสง่านะฮะกระทรวงกลาโหมนะฮะ
ฮัลโหลตุ๊กตุ๊กมาดาม
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะฮะนักท่องเที่ยวถ่ายรูปน้องนุ่น เห็นไหมนักท่องเที่ยวเขายังถ่ายรูปเลย
ใช่นักท่องเที่ยวแบบ ถ่ายรูปเยอะมากแบบคือเขาแบบมันน่าสนใจมากๆเลยประมาณเนี้ย โห เหมือนสวรรค์อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอฟซี
เหมือนสวรรค์
ก็เอาเคยเห็นสวรรค์จ้ะ เข้าไปทางไหนอะ
เราจะเข้าไปทางด้านหน้า
อ๋อ
ฝั่งนั้นก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ เป็นศาลหลักเมืองตอนนี้ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมนะฮะก็ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับพี่พี่วาวนะครับที่สนับสนุนนะฮะค่าเข้าชมให้กับน้องนุ่นและก็บ่าวโบ้นะฮะ ขอบพระคุณมากเลย
ขอบ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแบบหนูดีใจมากๆเลยที่หนูมีวันนี้แบบพูดแล้วแบบน้ำตาจะไหลไม่คิดว่าแบบเฮ้ยจะมีอะไรแบบมีคน support เราแบบให้เราไปเข้าไปวัดพระแก้วอะไรประมาณเนี้ยหนูไม่เคยมีใคร ไม่มีใครอะแบบนี้ให้หนูแบบหนูแบบดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นความฝันของหนูจริงๆที่แบบอยากเข้าไปกราบวัดพระแก้ว
แล้วแล้วทำไมนุ่นไม่ไม่ไม่ ไม่มาเข้ามากราบวัดพระแก้วทั้งที่ตัวเองทำงานในที่ประเทศไทยก็นานสมควรนะ
ก็คือยังไม่มีโอกาสค่ะพี่ๆคือ พอได้เงินเดือนมาใช่ไหมคะก็คือก็ก็เก็บเงินอยู่อ่ะก็แบบว่าเก็บเงินแบบเออค่าว่าค่าปลาแก้วเท่านี้เท่านี้ก็คือแบบตอนนี้ก็เก็บเงินอยู่พี่ๆก็คือเราต้องแยกใช่ไหมคะแบบเงินค่าใช้จ่ายมันก็นู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า หนูก็เก็บเงินอยู่ว่าจะเข้าอยู่แต่วันนี้แบบมีคนทำให้แบบหนูได้เข้าไวแล้วความฝันหนูเป็นจริงหนูก็แบบดีใจมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามายืนตรงนี้กันนุ่น ฝั่งนี้งามมากเลยเอาสวยงามมากเลยเดี๋ยวทำไมถึงไม่มากราบพระแก้วในช่วงวันวันที่เราวันหยุดทั่วๆไปนะ
คือน้องนุ่นเก็บเงินก็น้องนุ่นก็เก็บเงินไว้ใช้ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นค่ะพี่ๆก็คือน้องนุ่นก็แบบเก็บเงินไว้ใช้ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนั่นแหละค่ะก็คือยังไม่มีโอกาสที่จะถ้าเรามีโอกาสที่แบบไม่ได้มีโอกาสที่จะมากราบวัดพระแก้วคือพี่ตอนนี้ก็มีพี่วาวที่ เอ็นดูน้องนุ่นเขาก็เลยอยากให้น้องนุ่นอ่ะมากราบวัดพระแก้วขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้มีคนรักพี่วาวเหมือนที่พี่วาวรักหนูนะคะแบบขอบคุณจริงๆค่ะ ไม่เคย
เอ อขอบคุณค่ะ ก็ในสิ่งที่เราอยากจะมาเห็นอยากจะมาสัมผัสคือวัดพระแก้วใช่ไหมครับ แล้วทำไมน้องนุ่นวันนี้ แต่งตัวน่ารักมากเลยอันนี้สาวลาวนะครับสาวลาวก็จะมี อันนี้คือวันหยุดของน้องนุ่นนะครับสาวลาวมีความตั้งใจอยากจะมากราบไหว้พระแก้วมรกตวันนี้ก็สมดังใจเฮ้น้องนุ่นบอกว่าเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นแล้ววัดพระแก้วคือความฝันของเราอยากจะเข้ามากราบไหว้แล้วทำไมน้องนุ่นไม่ เจียดตังส่วนหนึ่งมาเพื่อจะเข้ามากราบไหว้พระแก้ว
หนูก็เก็บตังค์อยู่ค่ะคือตอนตอนที่หนูอะรู้ว่ามีวัดพระแก้วตรงนี้ก็คือเดือนเดือนเดือนก่อนนะใช่ไหมคะก็คือ หนูเพิ่งรู้ว่ามันมีวัดพระแก้วอยู่วัดเข้าไปข้างในอ่ะมันมีวัดมันมีพระแก้วอะไรแบบเนี้ยหนูน้องนุ่นก็เลยแบบเพิ่งรู้น้องนุ่นก็เลยตอนนี้น้องนุ่นก็เก็บตังค์แล้วค่ะก็คือได้ประมาณ สามร้อยแล้วค่ะ <laughs> แต่วันนี้มีคน support น้องนุ่นก็เลยแบบ ดีใจน้องนุ่นก็เลยมามาวันนี้ค่ะพี่ๆใช่ค่ะ
แล้ววันนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะพร้อมตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่เดินมาแล้ว
บอกความรู้สึกหน่อยเนี่ยเมื่อได้ยินข่าวว่าบ่าวโบโทรไปว่าพรุ่งนี้จะพาไปกราบพระแก้วนะ คำแรกที่ได้ยินเนี่ยเรารู้สึกยังไงเอ้าจากใจ
อยากจะร้องไห้พี่ๆคำแรกที่ได้ยินแบบโอ้โหแบบ จริงเหรออะไรแบบนี้พี่จริงเหรอจะได้ไปจริงๆเหรอแบบไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อว่าแบบ ไม่อยากเชื่อว่าแบบว่าจะ ได้เข้าไปจริงๆอ่ะไม่อยากเชื่อว่าแบบว่าจะได้ไปวัดพระแก้วแบบจะได้เข้าไปข้างในอ่ะพี่ๆไม่เคยอยากเชื่อไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยจะได้ยินคำนี้ก็คือตื่นเต้นตอนนั้นแบบทำงานอยู่ใช่ป่ะแบบ เฮ้ยคิดมาทั้งวันเลยแล้วก็บอกเพื่อนร่วมงานทุกคนพรุ่งนี้วันหยุดฉันจะไปกันกราบวัดพระแก้วจริงๆแล้วนะอะไรประมาณนี้แบบเขาก็แบบว่าดีใจด้วยนะ
แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างในการมากราบไหว้พระแก้ววันนี้ก่อนที่จะได้มาเตรียมตัวยังไงบ้าง
ใส่ชุดสุภาพ <laughs> อะไร
สุภาพ
ใช่ครับการเข้าวัดต้องใส่ชุดสุภาพนะครับ
นี้ค่ะ
คือตอนนี้ก็จะเข้าไปวัดพระแก้วนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมบ่าวโบจะเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศด้านในให้ท่านผู้ชมรับชมนะฮะแล้วหลังจากที่ได้กราบพระแก้วแล้วเรามาดูความรู้สึกของสาวลาวตัวน้อยคนนี้ว่าเขาจะคิดยังไงนะครับ
ไม่ขาสั้น ทางนี้ป่ะกั้นไม่ให้เข้าป่ะตรงนั้นหรือต้องเข้าไหน
ไปพร้อมหรือยัง คือวันนี้ก็เป็นวันวันวันแรกของสัปดาห์นะฮะท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ว้าสบายดี นักท่องเที่ยวก็ยิ้มเลยนะครับ เอฟ ซี เขาก็ตื่นเต้นกับน้องนุ่นนะครับตอนนี้เราเหมือนรุ้นระทึกเลยนะครับสาวเราตัวน้อยนะครับ ความฝันก็คืออยากจะมากราบไหว้พระแก้วนะครับ
จริงนะ หลายคนก็อยากมาแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มานะ
คือก็
แม้มาทำงานอยู่กรุงเทพก็แล้วแต่เนาะ
ก็มีความสงสัยนะครับว่าทำไมไม่อยากเข้ามานะครับบางคนก็บอกว่ามีค่าเข้าชมห้าร้อยบาทนะฮะ ก็เลยบอกว่ายังไม่จำเป็นสำหรับตัวเองนะครับเราให้เป็นวันนักขัตฤกษ์วันสำคัญสำคัญนะฮะถึงมากราบนะครับ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่วันหยุดนะฮะไม่ตรงกันนะวันนี้น้องนุ่นเขาก็เลยตัดสินใจ นะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี คนไทยนะครับที่สนับสนุนนะฮะ
คนเยอะมาก
แรงงานเรา โอ้ นี่คือประตูทางเข้านะครับประตูมณีนพรัตน์
นี่ใส่ใส่ชุดมาโดยเฉพาะเลย กางเกงขาช้างเห็นชาวต่างชาติเขาชอบใส่หนูก็เลยแต่งตัวมาเฉพาะเลยพี่
นี่เลยอันนี้เขาโปรโมทตัวเองก่อนนะครับ ไปเดินตรงไปแล้วไปทางซ้ายนะครับ วันนี้บ่าวโบก็จะเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอยากเก็บภาพบรรยากาศด้านในให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม อันนี้คือนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ
开放呢，给你们参观也是一
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะขนาดวันธรรมดาเด้นะฮะนักท่องเที่ยวยังหลาย เสียงดังฟังเบาบ่ฟังบ่ชัดเนาะแต่ว่าเสียงดังน้องนุ่นซื้อตั๋วมาแล้วนะครับสองใบนะครับกับบ่าวโบ้นะฮะ
เรากำลังจะเข้าไปที่เอ่อ
来说，这样的天气大概一个小时一点点哦，太长。
วัดพระแก้ว
เป็นได้ไหน
ปลาบปลื้มใจมากๆ
ขนาดยังไม่ได้เห็นได้เนี่ยวะ
这里呢，先参观
คือแบบไม่คิดว่าเราจะได้เข้ามาวัดพระแก้วเลยพี่
皇宫里的寺庙，
ไป
ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้เข้ามาวัดพระแก้ว
玉佛寺，玉佛寺
<laughs> ดีใจอะ
ฝั่งนี้เลย สวยมากเลยน้องนุ่นฝั่งนี้ โอ้โหเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปด้านในเนี่ยรู้สึกจะรู้สึกแบบว่าน้ำตาไหลนะ โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
ได้ได้ตั๋วมาแล้วค่ะพี่หนูไม่คิดว่าหนูจะได้เข้ามาถึงจุดนี้แบบ
国宝在哪里？在那个店里。
หนูได้ตั๋วมาแล้วนะคะพี่พี่หนูไม่เข้าหนูไม่คิดว่าหนูจะได้ <laughs> มาถึงจุดนี้แบบ น้ำตาจะไหลหมดแล้วแบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยวันเนี้ย
โอ้ย
น้ำตาไหลแล้วนะครับตอนนี้ยังยังยังไม่ได้เข้าเลยนะน้ำตาไหลแล้วดีใจ
บอกพ่อบอก บอกพ่อบอกแม่ทั้งบ้านเนี่ย
พ่อแม่จ๋าหนูได้เข้ามาวัดพระแก้วแล้วนะคะพี่พี่หนูไม่ไม่เคยคิดว่าหนูจะได้เข้ามาถึงจุดนี้
โอ้
<laughs>
สาวลาวตัวหน่อยนะ
ตารั่วนะ
เอา
น้ำตา
ตาไหลเอาน้ำตา
ตาไหล
ขอบคุณค่ะ
ไป
ถ่ายถ่ายของเราไหม
อันนี้บ่าวว่าก็ซื้อตั๋วแล้วนะครับ น้องนุ่นเป็นยังไงเข้ามาข้างในแล้ว
รู้สึกความรู้สึกนี้บอกไม่ถูกค่ะพี่พี่แบบ ปลื้มใจมากๆแบบที่แบบได้เข้ามาเห็นอะไรแบบนี้แบบคือแบบ คนเยอะมากไม่น่าแบบคนแบบชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้เขาถึงแบบชอบมา มาพระแก้วคือแบบ คุ้มค่ากับการเสียตังค์มากๆจริง
น้องนุ่นมานี่มานี่มานี่พี่จะพามาดูจับไว้ นี่เลยนี่เลยนี่เลยมามาส่องไปใกล้ๆก่อน
นั่นคืออะไรอ่ะ
ส่องเข้าไปเดี๋ยวมันคืออะไรส่องเข้าไปเดินเข้าไป ที่ซ้ายหน่อยนึง มองเข้าไปทางหน้าต่าง เห็นอะไรไหม
ว้าวเฮ้ย
เห็นอะไรไหม
เห็นพระแก้ว สาธุ เฮ้ยเห็นพระแก้วพี่พี่
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปนะนุ่นนุ่นเข้าไปนุ่นจะเดินตรงนั้นแล้วก็ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้าไปกราบองค์พระแก้วนะประตูด้านนู้นนะ
โห
เป็นยังไงความรู้สึก
แบบปลื้มใจอ่ะแค่ได้เห็นข้างนอกก็แบบ ไม่คิดจะได้เห็นแบบนั่นคือพระแก้วตัวจริงใช่ไหม โหแบบสสวยแบบเหมือนไม่ใช่สวยก็คือแบบรู้สึกแบบศรัทธามาก มันเป็นสีเขียวใช่ปะ
มรกต
โห
สีมรกตเลยนะ
เล็กๆใช่ปะที่เล็กๆข้างบนใช่ไหม
ใช่เป็นองค์นึงเห็นไหมเห็นไหมนี่คือพระแก้วนะ
โห เห็นเห็นแต่ยังไม่เห็นชัดนี่อยู่ข้างนอก โหพี่พี่ ปลื้มใจอ่ะ สาธุ ได้เข้าไปแล้ว
อธิษฐานอธิษฐาน พ่อกับแม่คงสิดีใจเนาะลูกได้มาเห็นแล้ว บอกพ่อกับแม่แน่
พ่อกับพ่อพ่อแม่จ๋าหนูน้องนุ่นได้เข้ามาวัดพระแก้วได้เห็นวัดพระแก้วแล้วนะจ๊ะก็คือ ทีแรกน้องนุ่นแบบดีแบบน้องนุ่นแบบมีความฝันตอนที่ตอนยังเรียนอ่ะน้องนุ่นอยากเห็น อ่าพระแก้วมรกตด้วยตัวจริงอะไรประมาณนี้คือแบบวันนี้แบบความฝันของน้องนุ่นเป็นจริงแล้วแบบ ได้เข้ามาเจอวัดพระแก้วแล้วพี่ได้เจอจริงๆแล้วคืออันนี้คือของจริงนะ
น้องนุ่นเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในแล้วออกมาบ่าวโบ้จะถามอ้ายสิถามความรู้สึกของน้องตอนที่น้องเขาไปกราบแล้วน้องมีความรู้สึกอย่างไรน้องพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ้าวน้องยังให้ฟังกันเลย มาแล้วน้องนุ่นมาแล้ว สาวลาวมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เหตุตามฝันได้สำเร็จแล้วตอนนี้
น้องนุ่นก็แบบ เข้าไปกราบเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือแบบปลาบปลื้มใจมากๆเลยอะ
เป็นไงบ้าง
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอตัวจริงแบบ
เป็นไง
เคยเจอแต่ในรูป
สวยงามไหมวัด พระ
เป็นยังไงความรู้สึกแรกเป็นยังไงความรู้สึก
สวยงามมากๆแบบคือแบบ ปลื้มใจมากๆเลยอะเข้าไปเข้าไปแล้วแบบ ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะแบบจะมา มาแบบมาอยู่ในวัดพระแก้วอะไรแบบเนี้ยแบบคือแบบ
น้องนุ่นสัมผัสได้ถึงสิ่งใดบ้าง
สัมผัสได้ถึงแบบ คนศรัทธาแล้วแบบเป็น อะไรที่แบบ มันก็ก็สวยแต่แบบว่ามันจะแบบมีคนศรัทธาเยอะมากเลยประมาณเนี้ยคือแบบต้องแบบ
แล้วความรู้สึกของเราเองอ่ะเราเป็นยังไงเราเราเข้าไปแล้วความรู้สึกในตัวเราอ่ะ
อยู่สูง ปลื้มใจ บอกไม่ถูกอ่ะมัน รู้สึกแบบปลื้มอ่ะแบบคือแบบเอ้ยแบบดีใจเลย
อันนี้คือพระแก้วเลยนะพระแก้วองค์จริงเลยนะ
ที่ได้มาเจอ ใช่ตัวจริงแบบไม่คิดว่าแบบตัวเองแบบจะได้มาเจอ ไม่คิดว่าตัวเองจะจะได้มาเจอแบบวัดพระแก้วอะไรแบบนี้แต่ว่าแบบจะได้เข้าไปข้างในแต่ว่าความรู้สึกอะแบบโคตรดีใจเลยแหละแบบโคตรปลื้มใจค่ะพี่
เห็นอย่างเนด้านในนะ
เห็นพระแก้วแล้วก็เห็นพระ เห็นวัดเอ้ยพระแก้วมรกตอยู่ชั้นบน
นั่นคือทองคำเลยนะ เทพเทวดา
ใช่
ที่อยู่รายล้อมองค์พระแก้ว
จริงเหรอ โอ้จริงเหรอ น่าจะจะศักดิ์สิทธิ์มากเนาะ
เข้าไปอีกรอบไหม
เข้าไปได้ไหม
เข้าไปอีกรอบไหม เวียนอีกรอบหนึ่ง
เอาเข้าไปอีกรอบ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อืม
เป็นไงเนี่ย
เข้าไปแล้วแบบรู้สึกสบายใจพี่ๆแบบ รู้สึกปลาบปลื้มมากที่ได้เห็น มันสงบเสงี่ยมมากอะคือแบบ รู้สึกแบบ เหมือนเคยเห็นมาก่อนแต่แบบไม่เคยรู้สึกสัมผัสได้ว่าแบบ เหมือนเคยเคยเห็นแล้วแบบนี้อะแต่ว่าแบบอาจจะเป็นเพราะในความฝันแต่ว่า นี่ได้มาเจอตัวจริงแล้วแบบเรายิ่งแบบเอ้ย มันจริงๆเหรอมันใช่จริงเหรอ เราได้เห็นจริงๆเหรออะไรประมาณนี้อะพี่ๆแบบคือ นี่ปลื้มใจมากๆเลย <laughs> พูดแล้วแบบจะร้องไห้อะแบบ ไม่คิดไม่ฝันว่าแบบจะได้มาเจอแบบสิ่งแบบ ศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้อะ คือแบบ มันคือในความฝันเลยนะพี่ๆแต่ไม่คิดว่าจะได้มาเจอแบบตัวจริงอะต้องขอบคุณมากๆนะคะ ดูสวยงามมากๆเลยอะ
啊，往外面哇，走廊可以拍啊，对，
แต่แบบความรู้สึกแบบปลื้มใจมากๆเลยเข้าไปอะแบบไม่คิดว่าแบบตัวเองอะจะมาถึงจุดนี้
金碧辉煌，金光闪闪。
จะได้เข้าไปนั่งกราบพระพระพระแก้วมรกตตัวจริง
องค์จริง
พูด ฮะ
องค์จริง
องค์องค์จริงใช่ใช่พูดผิด
ใช่เราจะไม่ได้พูดว่าตัวจริงใช่ไหมดูนักท่องเที่ยวที่นู่นเยอะมากเลย
องค์จริง แบบ เยอะมากพี่ๆแบบปลื้มใจมากๆเลยอะ
สมดั่งใจแล้วเนาะ
สมใจแล้วค่ะพี่ๆแบบขอบคุณมากๆนะคะแบบ
ขอบคุณพี่วาว
ที่ ขอบคุณพี่วาวมากๆเลยค่ะที่แบบให้หนูได้เข้ามากราบวัดพระแก้วเป็นอะไรที่แบบ พูดแล้วน้ำตามันจะไหล <chuckles>
ไปนู่นเราเดินไปฝั่งนู้นรอบๆไป คนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สมใจและน้องนุ่นนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับพี่วาวนะครับที่ ที่สนับสนุนน้องนุ่นนะครับได้มา กราบองค์พระแก้ววันนี้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายด้านนอกน้องนุ่นนั่งก่อนไหม หาที่นั่งก่อนไหม ดีใจไหม
ดีใจ อยากร้องไห้ตอนนี้แบบคือแบบไม่คิดว่าตัวเองแบบจะมาอยู่จุดนี้อ่ะแบบคือแบบเป็นความรู้สึกที่แบบดีใจแล้วแบบน้ำตามันจะไหลพี่ แต่ คนอื่นเขาจะไม่
ขอบคุณ เอฟ ซีแล้วก็ลา เอฟ ซี ให้นะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้หนูคือวันนี้แบบหนูปลื้มใจมากๆเลยค่ะที่แบบได้มาอยู่จุดนี้แบบไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้เข้ามากราบวัดพระแก้วค่ะพี่ๆแบบคือแบบ มันแบบคือแบบโคตรปลื้มใจมากๆเลยอ่ะไม่คิดว่าตัวเองจะได้มานั่งกราบวัดพระแก้วทั้งที่แบบตัวเองแบบ มีความฝันมาตั้งนานแล้วแต่วันนี้ ยังแบบยังไม่เคยเข้าไปแต่วันนี้หนูได้เข้ามาแล้วขอบคุณมากๆขอให้ พี่ที่พี่วาวมีความสุขมากๆนะคะขอให้มีคนรักพี่วาวเหมือนที่พี่วาวรักหนูนะคะ
ว้าว
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆแบบอิ่มใจมากๆแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับสาวนุ่นนะฮะสาวลาวตัวน้อยนะครับได้มานั่งนะครับ นั่งกราบไหว้องค์พระแก้วนะครับในที่อุโบสถนะครับท่านผู้ชมครับ แห่งนี้นะครับขอบพระคุณทุกน้ำใจคนไทยนะครับที่ ให้ความเมตตานะครับน้องนุ่นและก็บ่าวโบ้นะฮะขอบพระคุณจากใจเลยนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามนะครับคนไทยน้ำใจดีนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอและก็อยากจะให้ชาวโลกได้เห็นประเทศไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบ้สนับสนุนบ่าวโบ้ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ สบายดีสวัสดีครับ
แล้วก็เป็นที่ประดิษฐาน
แบบ อยากร้องไห้แต่มันร้องไม่ออกเหมือนมีอะไรแบบเออแบบอย่าร้องนะอะไรประมาณนี้แบบคือแบบมันตื้น
พระแก้วมรกต นะครับ
ตื้นตันใจอ่ะ
ยังตื้นตันใจไม่หายอยู่นะครับ
ใช่แบบ แต่มันร้องไม่ออกอ่ะ
<laughs> มองไม่ออกนะดีใจ
จริง
ถ้าได้มาอีกครั้งมาไหม
มา
มานะโอ้โหครับ